ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้กาเดวันนี้ผมมีเรื่องพิเศษ มาฝากคุณนั่นคือเรื่องราว ลับที่เก็บไว้มานานเกี่ยวกับ Isuzu KB 43 ปี 2026 ขอชี้แจงให้ชัดเจนว่ารุ่นนี้ยังไม่มีอยู่จริงแต่ด้วยแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ และภาพลักษณ์อันโดดเด่นที่หยั่งรากลึก ในมรดกของ Isuzu เราจึงร่วมกันสร้างวิสัยทัศน์ที่อาจกลายเป็นจริงได้ เริ่มต้นด้วยชื่อ KB43 ซึ่งสะท้อนถึงรถกระบะ Isuzu Campo Faster รุ่นคลาสสิกในยุค 1980 ซึ่งเป็นรถที่แข็งแกร่ง ทนทานและแข็งแกร่ง ซึ่งได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ให้กับวงการยานยนต์ KB43 เปิดตัวในช่วงต้นยุค 1980 โดยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผลิตภัณฑ์ 2.0 ลิตรขับเคลื่อน 4 ล้อของ Isuzu ให้กำลังประมาณ 52 กิโลวัตต์ และผลิตขึ้นระหว่างปี 1983 ถึง 1988 รถยนต์ในยุคแรก ๆ เหล่านี้ล้วนเป็นรถที่เรียบง่ายแข็งแกร่ง และเป็นฮีโร่แห่งประโยชน์ใช้สอย ที่ไม่มีใครรู้จัก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของแนวคิดของเรา ลองนึกภาพดูสิ KB43 ปี 2026 คือทายาทแห่งจิตวิญญาณ ถือกำเนิดจาก DNA ยุค 80 แต่ถูกปรับโฉมใหม่ ให้เข้ากับโลกปัจจุบันมันคือรถกระบะขนาดกลางแบบตัวถังบนเฟรมสร้างขึ้นอย่างแข็งแกร่ง แต่มีสไตล์ที่ทันสมัย เทคโนโลยีขั้นสูงและหัวใจหลักคือพลังงานสะอาด ภายในฝากระโปรงเราพลิกเรื่องราวสู่อนาคต ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ซึ่งยืมมาจาก Isuzu D-Max EV ปี 2026 ตัวจริงลองนึกภาพชุดขับเคลื่อนไฟฟ้า 2 ชุดชุดหนึ่งด้านหน้า 43 กิโลวัตต์ 58 แรงม้า และอีกชุดด้านหลัง 97 กิโลวัตต์ 130 แรงม้า รวมกันได้ประมาณ 140 กิโลวัตต์ 188 แรงม้า พร้อมแรงบิด 325 นิวตันเมตร มันคือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ full-time เงียบแต่ทรงพลังระยะทาง วิ่งได้ประมาณ 260 กิโลเมตร 163 ไมล์ ตามมาตรฐาน WLTP ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 66.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงความสามารถในการลาก กระจุงนั้นยอดเยี่ยมมาก 3.5 ตันบวกกับน้ำหนักบรรทุกเกือบ 1 ตัน ลองนึกภาพทั้งหมดนี้ภายใต้ฝากระโปรงของ KB 43 สไตล์เรโทรที่แข็งแกร่ง ตัวถังของมัน สร้างขึ้นเพื่อการใช้งานจริง ยังคงรักษาระยะห่างจากพื้นที่แข็งแกร่งความสามารถในการลุยน้ำแบบสนอกเกิลยางขนาดใหญ่ และมุมออฟโรดที่ชวนให้นึกถึงบรรพบุรุษของมัน แต่แน่นอนว่านี่คือปี 2026 เราไม่ได้แค่ติดเครื่องยนต์แล้วจบมันไปภายในห้องโดยสารความสะดวกสบายในห้องโดยสารผสานกับเสน่ห์แบบเรโทรลองนึกภาพไฟหน้าแบบใหม่ LED ทันสมัย และไฟท้ายแบบเลด3ชั้น กระจกมองข้างโครเมียม พร้อมไฟเลี้ยวเลดในตัวระบบอินโฟเทนเมนต์แบบมีไฟแบ็คไลท์และระบบปรับอากาศแบบ dual zone ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่สะท้อนถึงรากฐานยุค 80 ด้วยพื้นผิวแบบวินเทจเน้นความคลาสสิกย้อนยุค และมาตรวัดสไตล์อนาล็อกแบบมินิมอล จุดเด่นด้านเทคโนโลยี ระบบความปลอดภัยแบบปรับได้ผ่าน ADAS ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เต็มสปีด ระบบจดจำป้ายจราจรระบบเบรกฉุกเฉิน ที่ทางแยกทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างพิถีพิถัน ด้วยกระจกป้องกันรังสี UV เบาะนั่งคนขับแบบถุงลม และฉนวนห้องโดยสารที่เงียบเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางไกล ภายนอก KB43 ตีความดีไซน์รถกระบะคลาสสิกใหม่ ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัย แผงหน้าปัดด้านหน้าที่โดดเด่นบังโคลนที่แข็งแกร่งมือจับประตูท้าย พร้อมที่จับตรงกลาง